ทำไมสามีของฉันถึงมีน้องชายที่อายุห่างกันตั้งยี่สิบปี
นี่คุณ นี่คุณเป็นแม่ภาษาอะไรเนี่ยทำไมปล่อยให้ลูกอายุแค่นี้เข้าครัวคนเดียวคะ แบบนี้มันก็อันตรายอะสิ
เขาไม่ใช่แม่ผม เขาเป็นแค่พี่สะใภ้
ยังไงก็ช่างเถอะ อย่าลืมดูแลเด็กดีๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าให้แผลโดนน้ำด้วยค่ะ
บัตเทอร์ บัตเทอร์ลูกแม่โอ๊ยนี่ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้นะเนี่ยเวรกรรมอะไรของหนูนะ นี่ตั๊กดูแลน้องชายภาษาอะไรอะฮะไม่เป็นไรนะ
อย่าถือสาแม่นะแม่แค่เป็นห่วงน้องชายอะ ตั๊ก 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 ตั๊กเดี๋ยวก่อนนี่
ถ้าไม่ใช่เพราะแม่พี่ออกไปเล่นไพ่เนี่ยเรื่องพวกนี้มันจะเกิดขึ้นไหมหนูเองก็ต้องดูแลลูกของหนูเหมือนกันจะเอาเวลาที่ไหนไปดูแลน้องชายพี่ล่ะ
เฮ้ยตั๊กอย่าถือสาเลยแม่พี่อะแก่แล้วเขาก็พูดไปเรื่อยอย่างนั้นแหละ
แล้วยังมีหน้ามาพูดอีกนะว่าจะอยู่ช่วยหนูดูแลลูกหนูว่าพี่เนี่ยกลับไปบอกแม่พี่ว่าให้รีบกลับบ้านไปเถอะหนูเนี่ยจ้างพี่เลี้ยงเด็กมาดูแลยังดีกว่าอีก
ตั๊กตั๊กกลับมาก่อน
พิมเมื่อกี้เนี้ยแม่เป็นห่วงบัตเทอร์ไปหน่อยอ่ะก็เลยพูดไปไม่ได้คิดว่าแต่ตั๊กเขาไม่ได้ว่าอะไรแม่ใช่ไหม
ไม่ได้ว่าอะไรครับแม่
นี่แกเนี่ยต้องเอาใจตั๊กเยอะๆนะเข้าใจไหมเพราะว่าครอบครัวเราเนี่ยยังต้องพึ่งพาเธออยู่
บัตเตอร์เป็นอะไรมากไหมอ่ะยังเจ็บอยู่ไหม
อะไรนะ นี่แม่พี่จะโอนย้ายน้องชายของพี่เนี่ยมาที่ทะเบียนบ้านของเราอย่างนั้นเหรอ ไม่เอาอ่ะหนูไม่เห็นด้วย
นี่ที่รักอย่าเพิ่งโกรธสิคือแม่พี่อ่ะอยากเอาน้องเข้ามาเรียนในเมืองและอีกอย่างหนึ่งนะการย้ายทะเบียนบ้านเข้ามามันก็สะดวกกว่าเข้าใจไหม
แต่ว่าหนูไม่อยากใช้ชีวิตอยู่กับแม่พี่แล้วก็น้องชายพี่นี่หลังแต่งงานหนูก็แบ่งค่าสินสอดไปให้แล้วตั้งล้านหนึ่งทำไมไม่เอาเงินนั่นอ่ะไปให้น้องชายพี่เรียนมันก็จบแล้วป่ะจะมายุ่งกับเราอีกทำไมเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าเงินนั้นอ่ะพี่ก็ต้องแบ่งให้แม่พี่ใช้ด้วยไงมันไม่ได้เอาให้น้องเรียนทั้งหมดนี่
ต่อไปเนี่ยครอบครัวเราก็จะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา บัตเทอร์ขอบคุณพี่สะใภ้สิ
ขอบคุณครับ
พี่ดีมนี่มันอะไรกันอ่ะทำแล้วค่อยมาบอกอย่างนั้นเหรอ
มันไม่ใช่ความผิดของดีมเขาหรอกตั๊กแม่ก็แค่อยากจะมาดูแลหนูน่ะ บัตเทอร์เนี่ยเขาจะได้อยู่เป็นเพื่อนเล่นกับลูกสาวของหนูไงช่วยเลี้ยงน้องด้วยนะ
โอ้ยนี่ตั๊ก คือแม่พี่อ่ะแก่แล้วเขาดูแลน้องคนเดียวไม่ไหวหรอกและอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้อยู่ใกล้พี่แล้วเขาเป็นอะไรขึ้นมาพี่จะไปช่วยเขาทันได้ยังไง
พอได้แล้ว งั้นก็ให้เขาเนี่ยพักที่นี่ไปก่อนละกันเดี๋ยวอีกสักสองสามวันเนี่ยหนูจะไปหาบ้านเช่าที่ใกล้ๆที่นี่ให้พวกเขา
ขอบคุณนะคะ
งั้นแม่ไปเลือกห้องก่อนนะไปเชิญ
ลืมผ้าเช็ดตัวได้ไงวะ
พี่ดีม นี่มันรูปอะไรอะรูปพี่กับลูกติดของพี่อย่างนั้นเหรอ
เออ นี่มันก็ รูปพี่กับน้องชายพี่ไง
หนูล้อเล่นน่ะ แต่ว่าในกระเป๋าตังค์ของพี่เนี่ย มีรูปพี่กับน้องชาย แต่ว่าไม่มีรูปหนูกับลูกสาวเนี่ยนะ มันลำเอียงเกินไปหรือเปล่าอะ
เฮ้ยเรายังไม่มีรูปสวยๆด้วยกันไงงั้นเราไปถ่ายพรุ่งนี้เลยไหมล่ะ พี่ขอตัวแบบน้ำก่อนนะ ลืมผ้าเช็ดตัว
ฉันคิดว่าเรื่องทั้งหมดปกติ จนกระทั่งวันนั้น ฉันเห็นแม่ของสามีมีพฤติกรรมแปลกๆ มีอะไรซ่อนอยู่ในภาพถ่ายที่ฉีกขาดกันแน่ ผู้หญิงคนนี้คือใคร
ตั๊กตั๊กตั๊กเห็นน้องชายพี่ไหมอ่ะหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ฮะ แล้วเขาหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่อะที่ที่เขาไปบ่อยๆเนี่ยพี่ได้ไปหายัง
หามาหมดแล้วแต่มันไม่เจอหนูช่วยพี่หาหน่อยเร็วไป แม่ครับ
นี่เป็นไงมั่งอะหาน้องเจอไหม
ยังหาไม่เจอเลยครับแม่แต่ว่าผมแจ้งความไว้แล้วครับแม่ไม่ต้องกังวลนะ
จะไม่ให้แม่กังวลได้ไงอะแม่มีหลานชายแค่คนเดียวนะ โอ๊ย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 ฉันจะเป็นลม
โอ้ยแม่แม่ใจเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวจะเสียสุขภาพเอา
นี่ถ้าแกหาน้องชายแกไม่เจอนะฉันไม่อยากอยู่แล้วฉันไม่อยากอยู่ไง
แม่แม่ใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวหนูกับพี่ดีมเนี่ยออกไปตามให้อีกรอบนึงค่ะ
บัตเตอร์บัตเตอร์บัตเตอร์แน่ๆเลยบัตเตอร์ บัตเตอร์ นี่หนีไปเที่ยวเล่นที่ไหนมาเนี่ยฮะแล้วบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
หนีไปไหนมารู้ไหมว่าเขาตามหากันอยู่อะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่มา
เออ ขอบคุณมากเลยนะคะที่พาบัตเทอร์มาส่งอ่ะงั้นเดี๋ยวเข้ามาดื่มน้ำก่อนนะคะ คุณดูหน้าคุ้นๆจังเลยนะคะ เราเคยเจอกันที่ไหนหรือเปล่าคะ
เออ ผมว่าไม่เคยเจอหรอกครับ เขาดูไม่น่าจะใช่คนแถวนี้
ฉันชื่อเยลลี่ค่ะ ฉันมาจากต่างจังหวัด ฉันเข้ามาในเมือง เพื่อมาตามหาลูกชายค่ะ
เออ นี่มันอะไรเหรอคะ นี่คุณกำลังหางานทำอยู่เหรอคะ บังเอิญจังเลยนะคะ พอดีเลยอ่ะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังหาพี่เลี้ยงเด็กอยู่พอดีเลย คุณสนใจที่จะทำงานที่นี่ไหมคะ
ถอยไป ใส่หัวไปหมดทุกคนเลย
แม่ไม่เห็นด้วย โอกาสที่จะผ่าตัดสำเร็จมันมีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่ยอมให้ลูกมองไม่เห็นแบบนี้ดีกว่าเอาชีวิตไปเสี่ยง
ถึงโอกาสมันจะมีแค่น้อยนิดอ่ะผมก็จะคว้ามันไว้ให้ได้
คุณเทนคะ คุณตัดสินใจที่จะเข้ารับการผ่าตัดจริงๆแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่ามันไม่สำเร็จล่ะคะ
ถ้าไม่สำเร็จเนี่ย เราก็เจอกันใหม่ชาติหน้าไง
ไม่อะ คุณต้องกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ ฉันจะรอคุณนะ สวัสดีค่ะ
ชมพู่ฉันมีข่าวดีมาบอกเธอ คุณหนูอ่ะกลับมาแล้ว
จริงเหรอคะ งั้นก็แปลว่าการผ่าตัดสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ได้ค่ะเดี๋ยวชมจะรีบไปเดี๋ยวนี้นะคะ
เทน ฝ้ายดีใจจังเลยอ่ะในที่สุดเทนก็มองเห็นจนได้
ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วง
เทนจำได้ไหม เทนเคยบอกไว้ว่าจะมาขอฝ้ายแต่งงานอะ
นี่ไง รูปที่เทนถ่ายกับฝ้ายตอนเรียนจบอ่ะและเทนก็เป็นคนสัญญากับฝ้ายเองว่าจะขอฝ้ายแต่งงานเทนยังจะทำตามสัญญาอยู่ไหมนะ
ข่าวร้ายก็คือ ตอนที่ผ่าตัดอ่ะมันมีผลกระทบต่อสมองของคุณหนู ทำให้ความทรงจำของคุณหนูนี่จำได้แค่ก่อนที่ตาบอดเท่านั้น เพราะฉะนั้นคุณหนูจะไม่รู้เลยว่า เธอคือใคร
ใครน่ะ
อ๋อเขาเป็นแม่บ้านคนที่สิบสองของคุณยังไงล่ะคะ นี่ คุณเทนเพิ่งจะกลับมาจากการผ่าตัดต้องการการพักผ่อน ฉันว่าพวกเธอสองคนเนี่ยออกไปก่อนไปฉันจะดูแลคุณเทนเอง ไปค่ะเทน ไปพักผ่อนนะคะ
เขารักษาหายสักที เขาจำทุกคนได้ แต่เขากลับลืมฉัน และวันดีๆที่เราเคยผ่านมาด้วยกัน
เทน ฝ้ายใส่ชุดนี้สวยไหม
สวย
ถ้าอย่างนั้นวันพรุ่งนี้ถ่ายพรีเวดดิ้งฝ้ายใส่ชุดนี้เลยนะ
อืม
แล้วเทนล่ะจะใส่ชุดไหน
ได้หมดเลยแล้วแต่ฝ้ายเลย
ต่อไปนี้เนี่ย ในสายตาเทนจะต้องมีแค่ฝ้ายคนเดียวเท่านั้นนะ เทนเป็นอะไรอ่ะเหนื่อยเหรอ
นิดหน่อยนะ
ถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวฝ้ายไปเปลี่ยนชุดก่อนนะเทนก็ไปพักผ่อนเถอะ
ลง ลง เฮ้ย ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอตัวอะไรอ่ะ ตุ๊กตาหมีเหรอ อ้า
ไม่อะคุณต้องกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ ฉันจะรอคุณนะ ฉันชื่อชมพู่ หรือคุณจะเรียกว่าสิบสองก็ได้นะคะ
สอง ชมพู่
เป็นคนที่เธอนั้นมองว่าไม่สำคัญเท่าไร และไม่มีใคร ที่ให้พึ่งพา มีเพียงมือเท้
ว่านเก๋สิบสองไปไหนแล้ว
จะลาออกไปแล้วเหรอครับ
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน คุณรีบส่งที่อยู่ของเขามาให้ผมด่วนเลยนะ
ฉันจมดิน ไอ้คนอย่างฉันมันคงไม่ยอม
ชมพู่
คุณเทน
ฉันจำเรื่องราวทุกอย่างได้หมดแล้วนะ
คุณกำลังจะมั่นไม่ใช่เหรอคะ
เพราะว่าสิ่งที่หวังนั้นไม่ได้เกินกำลังของฉันแล้วเธอก็ไม่อาจจะหยุดฉันให้ดีกว่านี้เธอจำเอาไว้
คนที่ฉันจะมั่น คนที่ฉันจะแต่งงานด้วยเนี่ย คือเธอนะ
คุณจำฉันได้จริงๆแล้วเหรอคะ
ความทรงจำระหว่างเรามีตั้งเยอะ ฉันจะลืมมาได้ยังไงล่ะ และอีกอย่างเนี่ย ตอนนี้ความทรงจำของฉันคืนกลับมาหมดแล้วด้วย ในช่วงชีวิตที่ฉันลำบาก แล้วก็มืดมนที่สุด มีแค่เธอคนเดียวนะ ที่คอยอยู่เคียงข้าง แล้วก็ฉุดฉันขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันไม่ยอมเสียเธอไปเด็ดขาด ฮัลโหล
ฮัลโหลเทน นี่คุณอยู่ไหนแล้วเนี่ย เราจะต้องรีบมาถ่ายพรีเวดดิ้งกันแล้วนะ
กำลังไปอ่ะ แต่ว่าฉันขอเปลี่ยนเจ้าสาวนะ
ฮะ นี่ คุณพูดบ้าอะไรอ่ะ
ถ้าเธออยากถ่ายเนี่ย เธอก็ถ่ายไปก่อนเลย แต่เธอก็หาเจ้าบ่าวเองแล้วกัน เพราะว่าฉันเนี่ย เจอเจ้าสาวของฉันแล้ว
ฮัลโหลไอเทน เทน ฮัลโหล ไอเทน เทน อีบ้าทำแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย